สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมก๊อฟ Mega Moto นะครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
เมื่อคืนนะเบนซ์เมื่อคืนเป็นสายคลาสสิก
ฮะ อ่าใช่
รถเบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสามรถมือเดียว
ครับ
เมื่อคืนลงไปราคา
อ่า
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าปลิวแล้วเรียบร้อย
ใช่ฮะไวมากบอกแล้วนะฮะ
เราปิดการขายไวมากนะครับลงไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ
ใช่ครับผม ใช่
เมื่อคืนคลาสสิกแล้ววันนี้ผมจัดให้ในคราบของรถบ้านบ้างดีกว่า
อ่ะ รถบ้านบ้างใช่
นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว รถใช้ทำงาน
ครับ
อันนี้เนี่ยสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่ request เข้ามานะครับทางร้าน
อ่า
Mega Moto จัดให้นะครับ
ครับ
กับเจ้า Mazda สอง นะครับ Hatchback Skyactiv ตัวนี้จะเป็นตัวเบนซินนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก
สิบหก
แต่จริงๆผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ยความรู้เรื่องรถบ้านเนี่ยอาจจะน้อย
อืม ครับ อ่ะ
ผมจะให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันเลยดีกว่าครับ
ครับผม มาถึงตัวรถเจ้า Mazda Skyactiv คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตฮะเริ่มแต่ด้านหน้าเลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมขอเริ่มที่กระจังหน้าเช่นเคยครับผมนี่นะครับชิ้นโครเมียมชิ้นนี้เงาสวยงามนะครับอ่าสภาพสีถือว่าสวยอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็นี่มีลิ้นหน้าต่อเป็นสีดำนะ
อ่ามีของแต่ง
ตัดกระแดงสวยเลยครับผม
เขาเรียกว่าต้องบอกว่าคันนี้มาพร้อมเขาเรียกว่าสเกิร์ตรอบคัน
ใช่มีรอบคันเลยครับ
ถูกไหมสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของแต่งนะฮะรอบคันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะสีสันฮะสวยงามนะถูกใจแน่นอนสีแดงแบบนี้นะฮะ
ครับผม แล้วก็ได้ล้อแต่งขอบสิบห้ามาด้วยนะครับผม
อ่าครับผม
และคือเป็นล้อแต่งเนี่ยได้ยางดันลอบด้วยนะครับ
อ่า
แล้วยิ่งกว่านั้นคือเดี๋ยวขอหาปีแป๊บนี่ได้เป็นยางปียี่สิบสี่เส้นเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมนี่ขับกันได้แบบว่า
ใช่
นานๆเลยดีกว่าอายุยางนี่ห้าปีนี่สบายๆคุณผู้ชมมาลองดูตัวรถรอบๆดิฮะโอ้โหเป็นคิ้วบางคงบางคนนี่มีหมดครับผมโอ้โหสวยงามนะสีสันสีแดงนี่จริงๆต้องบอกว่าเป็นสีที่มัน
ใช่ครับผมพร้อมใช้เลย ครับ แพงที่สุดของ Mazda
แพงที่สุดนะของ Mazda นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อ่ะผมบอกนิดนึงนะสีก็จะมีริ้วรอยตามกาลเวลาบ้างนะฮะเป็นรถมือสองนะเล็กน้อยเท่านั้นคุณผู้ชมนะแต่โดยรวมแล้วยังสวยอยู่อ่ะ
ครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งซ้ายกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับสีสันที่โดดเด่นคันนี้นะคุณผู้ชมฮะสวยงามจริงๆนะฮะทั้งคันเลย
คือผมว่า คือผมว่าการที่เป็นรถมันเป็นรถสีแดงอย่างนี้เนอะแล้วก็ตัดเนี่ยเป็นเนี่ยลิ้นดำคิ้วดำสเกิร์ตข้างดำเนี่ย
อ่า ใช่ คือต้องบอกว่าเพิ่มความโดดเด่น
ผมว่ามันลงตัวมาก ใช่
เพิ่มความโดดเด่นของรถให้ดูสปอร์ตนะสีแดงตัดสีดำนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตนะฮะนิดนึงนะฮะคันนี้นะครับผมเออผมจะบอกว่าทะเบียนเนี่ยขาดเอ่อเดือนกรกฎาคมอ่า
ครับผม
สองห้าหกสี่นะฮะคุณผู้ชมนะก็ยังขับได้อีกหลายเดือนเลย
หลายเดือนครับผม
อ่าใช่ครับ
คือเอาจริงๆต่อให้ภาษีขาดเนี่ยรุ่นเนี้ยเครื่องมันยนต์มันแค่พันสาม
พันสามคือมันต่อถูกอยู่แล้วใช่คุณผู้ชมฮะแต่ว่าอ่ะ
ภาษีถูกมาก
เราจะบอกนิดนึงอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า water guard หรือกันศาสตร์
water guard อ่าหรือกันศาสตร์บ้านเรา
<laughs> ก็คือติดมาให้ครบสี่สี่ชิ้นนะครับผม
คือมันสวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะฮะคือมันลงตัวนะคันนี้คุณผู้ชมเอาไปขับหล่อๆได้เลยไม่ต้องมาแต่งอะไรแล้วเพราะว่ารถเขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วเออผมบอกนิดนึงนะฮะรถคันนี้นะผ่านการเก็บสีมาบ้างนะฮะบางจุดนะฮะเนื่องจากว่าเป็นริ้วลงริ้วรอยธรรมดาเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
มาถึงด้านบั้นท้ายเจ้า Mazda สอง คันนี้นะฮะโอ้โหอวบอันนะฮะเล็กๆกลมๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ
อ่า ก็คือนี่นะครับเขาที่บอกว่ามีรอบคันนะมีสเกิร์ตชิ้นหลังมาให้ด้วยนี่นะครับต่อชิ้นหลังก็คือเป็น
ใช่ และเขาเขาจะมีท่อหลอกด้วยนะสองฝั่ง
ข้อข้างนี้ข้างหลอกฝั่งฝั่งจริง
อ่าใช่ครับผมคุณผู้ชม
แล้วก็นี่เนี่ยตากล้องมองต่ำแล้วนี่นะครับเขามีกล้องถอยติดมาให้ด้วยนะ
ครับผม เรียกได้ว่าคันนี้ชุดแต่งอ่ะครบๆกันไปเลยดีกว่านะฮะขอ
ใช่นี่นะนี่มีแก๊ปข้างบนสีดำด้วย
อ่า ใช่ฮะขออนุญาตฮะเปิดท้ายนิดนึงครับ
อ่าครับผม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นห้องเก็บสัมภาระหน่อยฮะ
นี่
ห้องเก็บสัมภาระต้องบอกว่าเป็นไซส์ mini mini นะฮะก็คือไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าจริงๆแล้วคุณสามารถพับเบาะมันลงไปได้อีก
ใช่ครับผม ใช่อ่าเดี๋ยวผมพับให้ดูก็ได้
อ่านะฮะคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้เพิ่มนะครับเอ่อห้องเก็บสัมภาระให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อ่าเดี๋ยวให้น้องลองพับให้ดูนะฮะ
นี่นะครับ
เป็นไง
นี่ พับได้สองข้างนะ
คือจริงๆถ้าเกิดพับอย่างเงี้ยคุณก็วางของได้ค่อนข้างเยอะขึ้นแล้ว
ใช่
นะฮะคุณผู้ชม
นี่อยู่ดูยางอะไรต่อนะครับ
แล้วก็ ขอดูยางอะไรครับ
นี่มีถาดพลาสติกตัวนี้มาให้ด้วยนะ
อ่า
นี่นะครับนี่ยางอะไรเดิมยังอยู่นะครับ
ท้ายเธอสวยมากครับผมยางอะไหล่เดิมนี่อยู่ทุกอย่างครบจริงๆนะฮะ มาถึงด้านเครื่องยนต์เจ้า Mazda Skyactiv เทคโนโลยีคันนี้บ้างนะครับคุณผู้ชมอ่า
อ่าก็ขอเริ่มที่อย่างนี้ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีสี่สูบเบนซินนะครับ
ใช่ ครับ
และที่เห็นเขียนตรงนี้ว่า Skyactiv Technology
อ่า
คำว่า Skyactiv ของ Mazda เขาอ่ะเขาอธิบายไว้อย่างนี้พี่เบนซ์
อ่ะ
คือคำว่า Skyactiv ของเขาไม่ใช่แค่เครื่องยนต์
ครับ
Skyactiv ของเขาคือแพลตฟอร์มทั้งหมด
อ่า
ก็จะมีเครื่องยนต์เกียร์แล้วพวกตัวแชสซีตัวถังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คือระบบทั้งหมดเนี่ยเขาทำทุกอย่างลดน้ำหนักเพิ่มนู่นนี่นั่นทำให้ประสิทธิภาพออกมาดีที่สุด
ครับ อ่าฮะ
พี่เบนซ์เชื่อไหมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้
ครับ
ถ้าผมจำอัตราสิ้นเปลืองเขาไม่ผิดนะเขาวิ่งกัน
อืม
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่กิโลลิตรเลยนะพี่
โอ้โหเรียกได้ว่าประหยัดจริงๆนะฮะประหยัดมากๆเลยนะฮะใช่ฮะ
ประหยัดมากพี่ คือใครที่เคยติดภาพว่ามาสด้ากินน้ำมันอะไรเงี้ยให้มาลอง Skyactiv ตัวนี้
ไม่มีทางแน่นอนใช่ครับ
แล้วจะรู้เลยว่าแบบประหยัดมาก
เพราะว่าเป็นเพียงแค่เครื่องสี่สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะฮะประหยัดมากๆแน่นอนและประกันจริงนะว่าคันนี้นะเดินทางไกลได้แน่นอนเพราะว่ารถคุณใหม่แน่นอนนะฮะอย่างนี้นะปีสิบหกเองและประกันเลยว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับ ใช่
มาถึงภายในเจ้ารถคันนี้บ้างนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้าย
นี่นะครับผมแผงประตูฝั่งนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับนี่ทีมตรงนี้ก็ยังเป็นสีแบบเขาเรียกว่าสีแบบบอลบอลยังสวยงามอยู่นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นหนังตรงนี้เป็นหนังนะ
ครับ อ่าครับผม ครับ
ด้ายแดงตรงนี้เป็นผ้านะครับผมสภาพสมบูรณ์ครับ
คือต้องบอกว่าสวยเลยดีกว่านะฮะเพราะว่ารถไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะฮะขออนุญาตนะฮะเทสกระจกไฟฟ้าครับ
ใช่ ครับผม อ่ากระจกยังไม่ลงครับ นี่ลงลื่นๆเลยครับ ขึ้น อ่าขออนุญาตลงอีกทีครับ
ต่อมานะคุณผู้ชมนะเป็นกระจกหูช้างด้านซ้ายครับผมไปทางซ้ายฮะ ขวาครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างต่อมาที่ภายในนะฮะเบาะคนนั่งด้านข้างคุณผู้ชมลองดูดิคือภายในเขาเป็นต้องบอกบอกว่าเป็นเบาะผ้านะ
เบาะผ้า ใช่ครับ เป็นด้ายแดง
เออด้ายแดงนะเพิ่มความสปอร์ตนะฮะเบาะนี่สวยสมบูรณ์เลยดีกว่าเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ ใช่นี่ปีกไม่มีล้มนะ ใช่ครับปีกแข็งสมบูรณ์เลยครับ
ใช่ฮะสวยงามมากจริงๆฮะ
นี่แล้วข้างข้างประตูนี้เขามาพร้อม scuff plate ของ Mazda สองด้วยนะ
อ่าใช่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่าคันนี้ก็บอกแล้วอ่ะมันครบคันแล้วคุณไปขับอย่างเดียว
ใช่ แล้วก่อนตากล้องเครื่องบนขอต่อมองล่างอีกต่ออีกนิดนึงไหม
อ่ะ
อ่ะเห็นอย่างนี้อุ้ยทำไมแบบได้เป็นผ้ายางเป็นยางมาเลยอย่างนี้
ทำไมเป็นยางมาสด้าเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมนี่มีข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ
โอ้ก็เป็นพรมมาสด้านะ
เป็นพรมของ Mazda สอง แล้วตรงรุ่นเลยด้วยเห็นไหมมันจะมีตัวกิฟกันลื่นของผ้าผ้ายางครับ
ครับผม
ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วได้เป็นพรมแบบเนี้ยมาสี่ผืนเลยนะเอ้ยห้าผืน
อืม อ่าใช่ครับผม
ครบๆมาเลยครับ
อ่าต่อมานะฮะที่ด้านแดชบอร์ดนะครับหรือว่าคอนโซลหน้าคุณผู้ชมลองดูดิฮะว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างเรียกว่าสวยงามนะฮะเก็บเป็นรถแบบรุ่นใหม่ๆเลยนะเพิ่มความสปอร์ตให้จริงๆนะฮะดูคอนโซลหน้าคุณผู้ชมดิโห
ครับ
แล้วก็มีจออันนี้นะฮะโอ้โหตั้งอยู่ตรงกลางโดดเด่นสง่าเลยคุณผู้ชมลองดูแผนลงมาโอ้โหทุกอย่างนะเป็นของเดิมติดรถคันนี้มาอยู่แล้วไม่มีการ modify อะไรเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับผม
นี่แล้วเขาก็มีเก๊ะเล็กๆอันนี้ให้อันหนึ่งคุณผู้ชม เห็นไหม
แต่เกณฑ์นี้ขอเสริมนิดนึงว่าเกณฑ์นี้ใส่เสริมมานะครับผม
อ่าเก๊ะเสริมครับ
มันช่วยให้แบบมีที่พิงแขนนะ
ใช่ฮะปกติมันไม่มีไง
ใช่
ผมว่าโอเคนะ
ทำให้ขับสบายขึ้นครับ
ใช่ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างฮะ
อ่าครับผมเริ่มที่แผงประตูนะครับนี่นะครับ
ครับ
สภาพสวยงามนะครับ นี่ผ้ายังสมบูรณ์
ครับผม
แล้วตรงนี้เป็นหนังนะครับ ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
ครับ
นี่ช่องลำโพงคอนโซลอะไรนี้เอ๊ะแผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม
คือเรียกต้องบอกว่าสภาพนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับผมนี่กระจกลงนะครับ
อ่า
เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ขึ้น คือฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นออโต้มาบานเดียว
ครับ
อันนี้คือมาจากโรงงานเขาให้มาอย่างนี้นะครับผมอ่าลง
อ่า
อ่าขอปรับข้างไฟฟ้านะครับ อ่ะไปแป๊บนึงนะ อ่าครับผมนี่ขวา ซ้าย ขึ้น ลงครับผมอ่าแล้วก็พับนี่ ใช้งานได้ปกติครับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะรถนะฮะสมบูรณ์แบบอย่างนี้นะฮะก็คือว่ามันเป็นรถใหม่ว่างั้นเถอะคุณผู้ชมนะฮะต่อมานะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคุณผู้ชมลองดูดิ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะคือปีกเปิกไม่ได้ล้มเลยแน่นๆเลยคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งและพนักพิงนะคุณผู้ชมสวยงามจริงๆนะกับเบาะผ้าเขาอย่างนี้คือไม่ได้เลอะไม่ได้เปิดอะไรเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ผมอยากจะให้ดู
มีมีมีเลอะอยู่นิดนึง ไม่รู้ อันนี้
อัน
แม่ย่านางอยู่หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> อันนี้จริงๆก็ปกติเป็นคราบน้ำเนิ้มหยดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเช็ดออกอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมต่อมาจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบมากที่สุดคือมันมันเพิ่มความสปอร์ตมากจริงๆเลยเกี่ยวกับเออคือพวงมาลัย
ทรงโมอะไร
คือพวงมาลัยคุณดูดิ
ทรงแบบทรงสปอร์ตมากครับ
ทรงสปอร์ต multifunction นะโอ้โหครบเลยคุณผู้ชมผมชอบมากเลยมันเพิ่มความโดดเด่นหรูหราสปอร์ตเหมือนขับรถสปอร์ตนะฮะ
ใช่ ใช่
มาดูที่ไมค์คุณผู้ชมฮะนี่ไมค์โอ้โหเป็นไงสวยๆใสๆกันเลยคันนี้นะฮะวิ่งมาแค่เพียง เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะ
โอ้ถือว่าน้อยมาก
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับยืนยันการันตีไม่มีการกอไมล์เลยครับผม มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับ
อ่าครับผมนี่นะครับดูนี่นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ
ครับ
นี่แล้วก็ตรงผ้านี้นะสมบูรณ์นะไม่มีขาดไม่มีแบบย่นนะครับผมแล้วตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะ
อ่า ครับ
สภาพสมบูรณ์ครับ
ครับ
อ่าตรงนี้ทีมตรงนี้ก็เงาเงาสวยงามครับ
ครับ
อ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ลง ขึ้นลื่นๆเลยครับ
อ่าไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งขวานะคุณผู้ชมนะต่อมาจะให้มาดูฝั่งด้านซ้ายแผงประตูกันบ้างนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกเลยนะฮะว่ารถคันนี้อายุเพียงแค่ สี่ถึงห้า ปีคุณผู้ชมนะความสมบูรณ์นะที่เรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังอยู่กับรถคันนี้นะคุณผู้ชมทุกอย่างสวยงามฮะขออนุญาตเทคกระจกไฟฟ้าครับ ลื่นๆกันโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหใช้งานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบต่อมาที่เบาะนั่งด้านหลังคุณผู้ชมดูดิคือจริงๆแล้วผมชอบนะชอบตรงอะไรรู้ไหมเบาะเขาแบบเหมือนเหมือนไว้นั่งคนหนึ่งคือมันมันจะเว้ามันจะแอ่นลงหน่อยนะแล้วก็มีปีกลับนะซ้ายขวานะ
ครับ อ่าฮะ เหมือน
คือมันนั่งแล้วมันกระชับอ่ะ
ใช่อารมณ์มาด้าเขาออกแบบรถมาให้รู้สึกแบบเหมือนสปอร์ตใช่เบาะมันจะแบบ
ดูสปอร์ตสปอร์ตนะคุณผู้ชม
bucket หนีบตัวเรานิดนึง
ใช่ใช่ครับคุณผู้ชมครับเบาะนี่สวยมากตั้งแต่เขาเรียกว่าที่นั่งยันพนักพิงทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบจริงๆและก็ไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเลยนะฮะคันนี้
ครับผม ครับผม แล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าพรมเนี่ยที่เป็นห้าชิ้นนะอาจจะงงว่าผมนับไงห้าชิ้น
อืม ตรงไหนห้าชิ้น
ก็คือนี่นะครับนี่มันอยู่ข้างใต้นี้นะ
ครับผม
ข้างหน้าสองแล้วใช่ไหม
ใช่ข้างหลัง
แล้วก็สามนี่ชิ้นที่สี่แล้วก็ห้าตรงใต้เท้าพี่เบนนะครับ
สี่แล้วก็ห้า อ่าครับผม
แล้วก็รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้วให้ตากล้องมองตรงปุ่มกระดุมนิดนึงเห็นนะครับ
อ่า
ตัวนี้มันจะเป็นรองรับเบาะคาร์ซีทแบบเบาะ ISOFIX แล้ว
อ่าใช่
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนเจ้า Mazda สอง
น่ะ
อ่า Skyactiv
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภายในนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังก่อนอ่ะ ข้างหลังก่อน นี่ ก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนนั่งหลังเนี่ย
เนี่ยให้ดูก่อน
อ่านี่นี่
ปัดหลังต้องโชว์ปัดหลัง
ปัดหลังก็ยังขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
นั่งหลังผมก็รู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสบายเหมือน
อ่ะ
luxury car เป็นไปไม่ได้
ครับ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า
เนื่องจากว่ารถมันเล็กอะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ รถใช้ในเมืองนะ
อ่าใช่ครับคุณ
ใช่
ดูสิ
ผู้ชม
ดูคอนโซลคอนโซลนะฮะ หน้าจงหน้าจอ
ตอนรีวิวภายในเมื่อกี้ลืมบอกเลยนะตรงนี้เป็นบุนุ่มนะ
เหรอ
อ่า
เลยเป็น soft
เป็น soft ด้วยนะ
อ่าใช่
เห็นเห็นเป็นรถเล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่แข็งหมดนะตรงนี้ยังเป็นมีบุนุ่มให้นะ
สวยอ่ะ ผมบอกเลยภายในสวยมาก
ใช่
อ่า
นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองเดิน
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วตรงนี้อยากให้ตากล้องตรงนี้ที่บอก heads up display นะครับคือต้องแบบตำแหน่งที่ผมขับอ่ะเนี่ยแต่กล้องเห็นแล้วเห็นว่ามันจะมีตัวเลขขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอุ้ยเหี้ยไฟช็อตเฮ้ย
อ่า
<laughs> ก็คือจะมีตัวเลขขึ้นทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับผม
อ่า
อ่ะ
มันจะเห็นตัวเลขง่าย
โอเคการขับขี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวขอคลิกเอาเลย
ทด ทดสอบหน่อยดิ
โอ้
ว่าเครื่องพันสามนี่เป็นยังไงกัน
ย
นี่นะครับก็ถือว่าไม่ได้อืดขนาดนั้นนะผมว่าก็ก็อยู่ในเลนที่ขับสนุกอะครับผม
บ้าง
คือต้องบอกบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าซัดไปเลยไม่ต้องกลัวเปลือง
ใช่ประหยัดแน่นอน
ใช่
ประหยัดน้ำมันมาก
คุณจะเหยียบยังไงก็ประหยัด
คือรุ่นนี้โรงงานโอเคไว้ประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปเลยอ่ะพี่ถือว่าประหยัดมากแล้วก็เมื่อกี้อัตราเร่งที่ลองให้ถือว่ากำลังเครื่องยังค่อนข้างสมบูรณ์
อ่า ใช่ฮะ สมบูรณ์ฮะ
แล้วก็เกียร์เปลี่ยนถือว่ายังนิ่มอยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบ รถเล็กๆนี้จะไม่มีโหมดเลยนะนี่เขามีแบบเป็น
อ่ะ
Tiptronic ให้เล่นด้วยนะนี่นะครับผมผลักมาเป็น M ตอนนี้ เอ็ม สี่ นะเชลงสาม สองนะครับแล้วออกไป เนี่ยครับแล้วก็ชิปขึ้นสาม
อ๋อ
แล้วก็สี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เขามีโหมดสปอร์ตนี้ด้วยผมดันขึ้นตึ๊ก
อ่ะครับ
อ่าก็จะเป็นสปอร์ตขึ้นมา
เป็นสปอร์ตแล้วฮะสปอร์ตนี่ก็คือจะกวาดรอบได้สูงมากขึ้นลากรอบได้มากขึ้น
ใช่ครับ ใช่มันจะละ มันจะลากลากรอบมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอัตราสนองของแบบเกียร์มันจะไวขึ้นครับผมอ่าผมก็กลับมาปกติ
อ่า อ่า
แล้วก็นี่ขอตองจอนี้เลย
ครับ
คือจอเนี้ยผมชอบมากเลยนะมันสามารถตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวผมกลับมาหน้าหลักก่อน แป๊บนึงนะ ก็นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่านี้เลย คืออย่างเงี้ยครับตรงมีแก้
อ่าฮะ
heads up display อย่างเงี้ยบางคนว่าเอ้ยแล้วถ้าฉันตัวสูงกว่าตัวเตี้ยกว่าล่ะนี่นะครับมันจะสามารถปรับสูงต่ำที่ตัวนี้ได้
อ่า ปรับสูงต่างได้ด้วย
ใช่ตัวเนี้ยมันจะปรับให้เราเข้ากับสายตาเราได้
โอ้
อ่าแล้วก็เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวอย่างพวกอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวรอมันขึ้นแบบไง เห็นนะ
โอ้โหเป็นไง
ไม่ชินมือ
คือมันปรับได้ค่อนข้างละเอียด
อ่ะนี่ เนี่ยยังเราระบบล็อกประตูอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถสั่งงานจากตัวหน้าจออย่างเงี้ยมันได้หมดเลยนะ
อ่า
คือผมว่ามันเป็นรถไซส์เนี้ยที่ยังแบบ ให้ option มาเยอะมากอ่ะแล้วอย่างเงี้ยผมเป็นคนชอบไฟเลี้ยวอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยผมแตะไฟเลี้ยวเบาๆนะสามครั้ง เห็นไหมมันทำงานนะเดี๋ยวผมจะปิดให้ดู
อ่า
ปุ๊บผมปิดแต่เดียวเงียบเลย
อ่ามันก็ไม่ทำงาน
ก็คือเนี่ย ใช่คือจะบอกว่ารถเป็นรถไซส์เนี้ยแต่ option ที่เขาให้มา
อ่าค่อนข้างเยอะละเอียดละเอียดด้วย
ค่อนข้างเยอะรถ รถไซส์กลางบางคันยังไม่แบบบางรุ่นยังไม่มีมาให้เยอะขนาดนี้เลยครับ
ใช่ฮะ
นี่
ก็คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยสำหรับเอ่อคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะใช้รถทำงานจริงๆอ่ะคือ
อืม
ใช่
ทำงานจริงๆนะ เอ่อประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ option ต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็กระทัดรัดผมว่ามันตอบสนองนะ
ใช่
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ลืมโชว์นี้อย่างนี้ นี่นะใช้ได้นะครับ นี่ แล้วปุ่ม info จะขึ้นฝั่งนี้นะ นี่ใช้ได้ นี่ครับ นี่ใช้ได้ปกติครับผม
เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนฮะ
คืออย่างนี้พี่ ขออธิบายอีกนิดนึงได้ไหม
อ่ะ
คือผมอะคือผมอะมีความสุขตอนนั้นอะอยากได้รุ่นนี้มากเลย
ว่า อ่า
เพราะว่ามันจะมี choice หนึ่งเพราะว่ารถที่เป็นไซส์เนี้ย
ครับ
ไซส์สักไม่เกินพันห้าร้อยซีซีเนี่ย
อืม
ณวันที่ผมดูวันนั้นประมาณปีสิบหกเนี่ย
อืม
รถในท้องตลาดอ่ะมันกลายเป็นรถเกียร์ ซี วี ที ไปหมดแล้ว
อืม
สำหรับคนที่อยากได้อรรถรสในการขับขี่อยู่นะ บอกเลยว่ามันเหลือแค่ Mazda สอง ให้คุณนี่แหละ ที่ยังเป็นเกียร์แบบ
อ่า
torque converter ธรรมดาอยู่ที่แบบไม่ใช่ ซี วี ที สายพานที่จะขับแบบอืดๆอ่ะ
อ่า
อย่างอย่างพี่เบนก็มีอยู่คันหนึ่งพี่เบนก็ได้รู้รถที่เป็น ซี วี ที แล้วขับแล้วมันอืดอ่ะอ่า
อ่าใช่ครับโอ้โห มัน
ผมก็มีนะ
นะครับผม
ซี วี ที อ่ะ
ฮะ
มี
อ่านั่นแหละ อย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่แบบอยากได้รถเล็กแต่อยากได้อรรถรสที่ขับมันๆนะบอกเลย รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ
แล้วราคาไม่แพงด้วย
ใช่ และประหยัดน้ำมันมาก
และจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
อืม
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Mazda สอง Skyactiv คันนี้
ครับ
ต้องบอกเลยนะคันนี้เนี่ยก็คือแต่งมาบ้าง
อ่ะ
เล็กน้อย
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ดูดีนะ
ดูดีฮะดูดี
ผมบอกเลยมันดูแบบว่าดูสปอร์ตขึ้น
คือไม่ มาดูดีแล้วดูไม่เยอะเกินไปคือกำลังพอดีเลยแต่งอย่างนี้
ใช่ ก็คือว่าแต่ง step นี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้งานได้ปกติ
อ่าใช่ครับผม
เพราะว่าล้อเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
ใช่แล้วรถก็ไม่ได้เตี้ยมาก
ใช่นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมจัดให้คุณผู้ชมในราคาคุ้มค่าแน่นอน
ครับ ครับ
จัดไปเลยในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับผม อ่ะ
ดาวเท่าไหร่ดีครับพี่เบนซ์
ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
อ่ารีบมาดูตัวจริงรีบมาจับจองรีบมาลองขับกันนะครับคุณผู้ชมครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ไว้นะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่จากร้าน Mega Moto ในทุกๆวันนะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ